และคุณผู้ฟังคะสำหรับทางด้านของรถไฟฟ้า บี ที เอส ค่ะ เตรียมปรับขึ้นราคาค่าโดยสารใน ยี่สิบสี่ สถานี ยี่สิบสี่ สถานีนะคะ ปรับเป็น สิบเจ็ด ถึง สี่สิบเจ็ด บาท สิบเจ็ด ถึง สี่สิบเจ็ด บาทนะคะ เริ่ม หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เผยสาเหตุปัญหาเงินเฟ้อทำให้ต้นทุนพุ่งสูงขึ้นนะคะ วันนี้ค่ะนายสุรพงษ์ เลาหะอัญญา กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชนก็เปิดเผยค่ะ เปิดเผยว่าตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริษัทจะปรับราคาค่าโดยสารที่เรียกเก็บ สำหรับรถไฟฟ้า บี ที เอส ในเส้นทางสัมปทานระยะทาง ยี่สิบสามจุดห้า กิโลเมตร ยี่สิบสี่ สถานีค่ะ ได้แก่สายสุขุมวิทสถานีหมอชิตถึงสถานีอ่อนนุช และสายสีลม สถานีสนามกีฬาแห่งชาติถึงสถานีสะพานตากสิน รวมถึงส่วนต่อขยายสายสีลม สถานีกรุงธนบุรี และสถานีวงเวียนใหญ่นะคะ จากราคา สิบหก ถึง สี่สิบสี่ บาท ปรับเป็น สิบเจ็ด ถึง สี่สิบเจ็ด บาทนะคะ ทั้งนี้การปรับราคาค่าโดยสารใหม่นั้นยังต่ำกว่าเพดานอัตราค่าโดยสารสูงสุดตามสัญญาสัมปทานนะคะ ซึ่งอยู่ในอัตรา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าสอง ถึง หกสิบสี่จุดห้าสาม บาทค่ะ